ศูนย์เก้าห้าสองสามศูนย์
อันนี้ปูอ๋อจะรีบเขียนปู
เบอร์นี้
ต่อไปเอากุดบัดนี้
เออ
<laughs> กุฏิบัดนี้
กุฏิบ่ปู ปูห้าเจ็ด
เดี๋ยวเบิ่งเปลี่ยนไว้แล้ว
ปู
มาค่ะเออเออลืมด้วย เพิ่นบอกว่าซุ่มเขาเจ้าเบิ่งคลิปเจ้านั่น ให้เพิ่นทายหม่องเฮ็ดกุดมาให้เบิ่งแหน่ลงคลิปให้แหน่
ครับผม
เพิ่นว่านั่นน่ะเพิ่นถือสี่แสนหมุนได้สิบแปด
ครับผม
ศูนย์
เพิ่นสิโอนเข้ามาให้มื้อวันที่สิบนี่
ห้าสองห้าสอง
ปูสิเฮ็ดหม่องใด
เออมองทางกุด
เก้าห้าสอง
มันสิเปลี่ยนอยู่เดินทางนั้น
สามศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
ครับผม
จ้า
เพิ่นว่างามเพิ่นมาลงคลิปเนี่ยนะ
แปดหนึ่งแปด หนึ่งแปด
ขอให้พระอาจารย์
หนึ่งแปด
ลงคลิปพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิให้ดูหน่อยเพราะว่า
ครับผม
เอฟซีมาหาเฮงปู
อืม นั่นน่ะ เพราะว่า
อ๋อ
เขาเจ้ากระเบิงคลิปหลายประเทศลาวกระเบิงเนาะเกาหลีกระเบิงเนาะ
ประเทศลาว
เพราะว่า
นั่นปูเบอร์เขาหน่อยเดี๋ยวเด้อ
ครับผม
เอาเบอร์
ของเขาหน่อยโทษปู
อ่าคุณอ่าแม่แดง บ้านพ้นทองเนาะครับอ่าร่วมบุญน้ำปูหาเจ็ดแปด
ปูเจ็ดแปดเก้าแม่นบ่
ห้าเจ็ดแปดครับ
ชื่อเพิ่นไหม
ปูหาเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ้า
เอาเข้าว่าไรเพราะว่าต้องบันทึกเบอร์เจ้าเข้าไปตั้งจะ
ปู
นะครับเนาะร่วมบุญน้ำปู
ได้
โอ้ยมัน
แต่ว่า
ห้าเจ็ดแปดนะครับ
เราวนกับเขาง่ายๆเนี่ย
พันหนึ่งนะครับพันหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะ
ขึ้นปึ๊บเลย
เอา อ่าปูวางวดนี้ อ่า
คัน
ต่อเติมโรงครัว
คันมีไอดี คันใส่ ไอ ดี นี่กดเข้าไปมันจะบ่ดึก ไอ ดี มันก็บ่ขึ้น คันมีบ่มี ไอ ดี กดหมายเลขโทรศัพท์ไปมันจะขึ้นเบึบเลย
ต่อเติมโรงครัวเรียบร้อยว่าซั่นเด้งบสามหมื่นเดียวจด หนึ่งแปดตัวเดียวครับ เนาะครับเนาะแล้วก็โรงครัวแล้วแล้วสิเฮ็ดกุดต่อไปบ่ปู
อ่า
สิสร้างกุดอีก
มองกุฏิเขาบอกว่าให้ลงคลิปดูพื้นที่
ครับผม
ที่จะสร้างกุฏิด้วยถ้าเขามาลงคลิปบอกให้ลงคลิปให้ดูหน่อยเขาว่า
ครับผมครับผม
เออ
ที่แน่ๆคือโรงครัวเรียบร้อย
เออ เออเพิ่นเบิ่งของเจ้าละมือโค้งสุดท้ายนะนี่
ครับผมอันนี้เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำเด้อปูเด้อ
เขาโทรมา ของ มหาเฮงห้าเจ็ดแปดเจี๊ยบหนึ่งหกห้าผมก็ดู
ครับผม
อยากให้ช่วยลงคลิปพื้นที่จะสร้างกุฏิให้ดูหน่อย
ครับผม
เออเพื่อว่าหลักฐาน
ครับเออเฮาสร้างจริงเฮ็ดจริงจังซี่บ่ปู
อืม อัน เออ อันนี้ครับโอนเงินมาสั่งกับหลักฐานนี่นี่ก็ถ่ายภาพไปเมืองโลกขั้วนะ
ครับผม
ว่าเฮ็ดจริงบ่
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่ง
เออ เออลงโลกขั้วก็ไปถ่ายรถ
เออ ครับผม
อืม เพราะว่า
อ่า
ถ้าล่อโค้งชุดท้ายเอาโค้งชุดท้ายดีกว่า
งาแมน
มันจังสิบ่ได้หลายตัว
ค่ะ
นั่นโยมก็จังสิบ่เสียเงินหลายก็ถือกระถือหลายน่ะนะ
ครับผม
บ้านนี่ คือเพิ่นก็เว้าอยู่เด้
ค่ะ
หน้านั่นเพิ่นว่าผู้ดำนั่น
อืม
บอกว่า เขาสิล็อกสิบแปดจับเขียนเขาเขียนไว้แล้วสิบแปดเขาเสียวสิบแปดออกอยู่แล้ว
อืม
เฮ็ดป้ายไว้เมืองกึ่งบ้านนี้กลับมาก็เลยบอกพวกญาติโยมว่าให้เน้นสิบแปดบ้านนี้เจ็ดเก้านั่นมันต้องออกบัตรเอาเจ็ดเก้ามันไปไปลอกออกไปไปออกเห็นบ่มันไปออกตัวเจ็ดสองเห็นบ่เกียบซะแล้วล่ะเจ็ดว่าท่านคือมันเบ้านั่นล่ะเก้าว่าท่านโอ้ยแล้วมาถึงคันว่าหนึ่งแปดเพิ่นก็ดีใจเพิ่นกำลังพุ่งเพิ่น
อืม ครับ ครับ อ่า เออ ครับผม
มันนี่เจ็ดเก้านี่มันบ่ออกมันไปออกหนึ่งแปด
อืม
นั่นล่ะเพิ่นว่ามันสิเป็นหนึ่งแปดเขาจับไว้แล้วเขาสิล็อกไว้แล้ว
ครับ อืม
เพิ่นบอกว่ามันสิออกสิบแปดหน้าเพิ่นมาเว้าให้ฟัง
ครับผม
ผู้ดำเว้านะ
ครับผม
ให้ตัวมันบ่ถึงทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
ว้าย
อ่า
ถึงทั้งบนทั้งล่างเนี่ยก็ห้วย
ล้าน <laughs> ล้านเตียง
ท่าน ว้ายว่าเรามัน
อืม
ดีแต่นี่ก็พอแห้งละดิดังคัก
อ่า
เออ
ขนาดคนน่ะมันเบิ่งหลายเนาะเบิ่งคลิปเนาะทั่วโลกเนาะหมู่มันเป็นตำรวจมันก็โทรมาเอาเป็นตำรวจว้าวท่าน
ครับผม อ่า
ดังแล้ว
ให้บ้านเบิดบ้านเลยสองหมู่บ้านนี่
อืม
นั่นล่ะเรียกออกมาเฮ้ตึมรวดโอ้
อืม
มันตำรวจลังย่อยเงาเงาเงาออกมา
อืม
ว่ากันไปเอากองเงามาตก
เออ
อ้าวดีใจธรรมดาเนาะปูเนาะ
เอากองเงามาตก
ร่วมสร้างกุฏิวันนี้ที่สร้างกุฏิโอ้นั่นของมัน
เออ
กุฏิผู้
ครับผม ผู้ใดอยากบูชาหลวงปู่ศรีสุโธน้ำปูห้าเจ็ดแปดก็มีได้ครับเด้อ
ดังคักดังแน่เนี่ยดังอีดีแล้วว่าซั่น
รุ่นแรกครับผม
อืมเหรียญปู่ศรีสุโธ
เอาแบบนี้ล่ะมันจังบ่กันบ่อั้น
เนี่ยนะ
เหรียญปู่ศรีสุโธรุ่นแรกครับผม
เออคันเขาไปลงจังว่าปีร้ายได้จังว่าปีร้ายเขาเดี๋ยวกันจะอั้นได้เล่นบ่ได้
ใครร่วมบุญน้ำปูกะเรียนเชิญเลยนะครับ
เอาแบบมือตัวถ่ายมือเรียกออกเลย
ทักแชท add ไลน์ออกมาโหลดครับผม
มันจังจะบ่กันบ่มีเลขกันเดี๋ยววันที่แปดเนาะ
ครับผม
เออบ่มีแต่ว่าสิบเก้ากันอยู่ละมอง
เลข เลขบ่คือหมู่พร้อมปู
เออ เออ
โอ้ยรุ่นไปนำกันนะครับเนาะ
สิบแปดนี่ สิบแปดนี่บ่เห็น
อืม
เอามือเอามือตัวถ่ายจังซี่ล่ะ
ส่วน
อืม
ผู้ใดสนใจเหรียญปู่ศรีสุโธนะคะ
ดังแล้วดังแล้ว ผู้ใดก็ถามหา
แอดไลน์เข้ามา
อ่า
ผู้ใดก็ถามทาง ว่าไปยังเนาะปูนะเอาตามซ่องก็ได้เนาะมาหลายๆมันโควิด
อืม
อ่านเบิ่งคอมเมนต์ต้องลงคลิปมันโอ้ยโยมเขาเสียใจหลายอีหลีมาอะไรวะตอนนี้
<laughs>
ซื้อไม่ได้แล้วว่าซั่นเด้อ
เออ จักสิว่าได้เนาะเพิ่นก็ได้ซ้ำนั่นเพิ่นก็ได้จังซั่นเนาะอืม
เออ อืม เสียดายคักขนาดเลยโยม
ครับผม
เอฟ ซี เสียดายมากเลย
อืม
ออกมาจริงๆสิบแปดวันเขาว่า
อืม
ตรงๆเลยว่าซั่นว้ายเพิ่นก็ได้มาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ตาม
จ้าจ้า
ที่ว่าให้ฟังนี่ล่ะนั่นล่ะ
ครับผม อืม
งวดหน้ารอนะปู่นะ
ครับผม
อย่าให้ปู่ดำเอ่อกล้าเวลาขอให้มาเที่ยง
<laughs>
พูดกันแล้วแต่เวลาเพิ่นเนาะ
ครับผม
มันจะไปจำกัดเวลาให้เพิ่นมาได้เด้
อืม
จ้าขอบคุณ แม่นแม่นของเจี๊ยบนี่แหละ
อืม
ข้าข้าบอกได้ไหมปู่ท่านโอ้ยบ่ท่านรู้แล้ว
ก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรด้วยปู
<laughs> เดี๋ยวถ้าเพิ่นสิให้เลยเตี้ย
มาดีเขาแห้งที่เก็บเร็วได้เจ้ามือ
เออ
เออเอาเบิ่งแล้วเขาได้เก็บเขาได้เก็บเร็วว่าเขา
<laughs>
ของพิเศษได้นี่ว่านี่ของพิเศษในถุงยาง
อ่า
ฮอดเที่ยงนี่ที่เก็บเลยต่อไปเขาบอกเลยอยู่บ้าน ซื้อท่านกับท่านลังมังก็ซื้อเลยมันก็ซื้อสามตัวสักตัว ห้าเจ็ดหกมันก็นำสามตัวตัว
อืม
เออมีแต่พุทธวารถได้เนาะ วันนี้ลาบตัวบัดนี้
อืม
เรียนสองตัวไข่ตัวเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้อัน อัน เลขสามตัวห้าเจ็ดหกมันขวบเนาะ ไข่ตัวเพิ่นบ่ให้ว่าไอ้อีหยังหนึ่ง เจ็ดแปดไข่ตัวเพิ่นบ่ว่าให้หนึ่งเจ็ดแปดมันไปออกเพิ่นให้หนึ่งแปดกับเจ็ดเก้า
อืม
นั่นแหละ อยากได้แบบนี้ล่ะอย่าเอาทอสามตัวแล้วมันซื้อยากนำเนาะ
นะแม่นปัวเอาสองตัวเฮานี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ
ทำไปทำมาเนาะเออ เอาสองตัวนี่ล่ะส่วนมากนี่
อืม
ลงคลิปไปส่วนมากบอกไปเลยว่าเลขกูดำส่วนมากเป็นล่าง
ครับผม
นะ
อืม
สังเกตมากเนี่ยรายงวดแล้ว
มันออกหลายงวดแล้ว
แม่นอยู่ในคลิปปูก็ว่าอยู่มันจะลางเนาะ
เออ
อืม
ก่อนก่อนนั่น
ขันสามตัวนี่ควมตัวกลางปั๊บ
อืม
เออ ขันสองตัวก็บอกว่าเลขปูดำมันจะลงล้าง อ่าหนึ่งมันมาล้างประกอบให้สิบเก้าจังไดจะว่าไปออกที่แปดตัวนี้ <laughs> สุยเหนียง
สีหยังไงติ
เออถ้าออกสิบเก้าได้เยอะนะปู่นั่น
อ่า
ออกสิบแปดขาดทุนว่ากันเขาว่าเขาก็ซื้อกันละ
อืม
คือคือโยมที่ซื้อไปแล้วได้เทซุ่มหนึ่งรถเย็บแบบมันนี่มันมันคนทุนหายเลยเรื่องบอกง่ายๆก็คือกระสุนมันที่เบิดแล้วนะ
ครับ <laughs> เออ
แม่นี่นี่แหละปู
หมด
เออนั่นละ
มันจะหมดแม็กแล้วเตี้ย
หมดแม็กแล้วบ่ปู
กระสุนมันมันหน่อยแล้วนะ ก็เลย ไม่ได้หลาย
อืม
ไว้ปู
เอาปัว
ไว้
เออนี่แหละเพราะว่า มันเป็นยาตัวเพราะว่าข่อยกัน
อืมอืม
น้ำตลาดนัดมากข่อยก็ให้โยมเพิ่นซื้อโยมแม่เพิ่นซื้อมาให้
ครับผม
ข่อยเป็นไต
โอ้ค่ะ
ระยะที่สี่แต่ว่าข่อยเขาล่ำสันหนอซ้ำมากไม่มากไม่ตัวนี้มันจะมีประโยชน์
อืม ครับผม
ต่อไต พวก บักฮงก็บ่ได้เด้ตำบักฮงก็บ่ได้ต้องเป็นอย่าง
โอ้มัน
เฮ็ดข่อยก็สั้นเศร้าเข้มข่อยก็เศร้า
อืม
เพราะสันก็สันพวกอาหารจืดๆบ้านนี้ก็ไข่เนี่ยเขาก็ได้ต้มเอาน้ำข้าว
อืม
น้ำต้มข้าวใส่ไข่ขาวสันทุกมือทุกมือ นั่นแหละถ้าล่ำมันก็ คันคนเป็นไตนี่ มันสังเกตง่าย เขาบีบจังจริงมันสิบุ่มน้ำนี่มันสิบุ่มจริงมันก็กินข้าวล่ำเอาผมบ่ข้าวล่ำบ่ได้
เจ้ามือสิบ่ย่านบ่ปู่
อาหาร นะ
เจ้ามือสิบ่ย่านบ่บัดนี้
เจ้ามือหนาว
ฮะเจ้ามือสิบ่ย่านบ่เลขอ่ะ เลขแม่เจ้ามือสิบ่ย่านบ่เลขอ่ะ
เลขบ่
อ่า
ก็เมื่อเมื่อคืนพักกันลงมาอยู่บ่แต่ว่าบ่บ่
อืม
เพิ่นบอกว่าเมื่อแรงนี่ลงมาอีกเด้อเพิ่นก็มา มาหยังล่ะปู่ว่าท่าน
ครับผม อืม
ตัวต้องมาเอาดอกไม้ดอกไรมาไหว้มาหยังมาให้กู
อ่า
บ้านนี้ก็เอาดอกไม้มาให้ข่อยนำสองบ่วงมาใส่รถ
โอ้ โอ้วันพระวันพระ
ว่าเพิ่นเพิ่นเอามาให้
วันพระหรือว่า
เมื่อคืนก็สี่ทุ่มห้าทุ่มพักกันกันเมื่อ
โอ้
ต้องคือบอกง่ายๆทุกวันศีลต้องมาคารวะเพิ่น
ครับผม
ทุกวันศีลเลยนั่นล่ะ
อืมต้องมาเลี้ยงเพิ่น
บ้านนี้ยามไปแรงนี่เรียกว่าที่ว่ามื้ออื่นปั๊บคันมื้อนี้เป็นวันศีลหรือว่าบ่แม่นวันศีลคือดังสมมุติว่ามื้อเลขสิว่าวันที่สองวันที่หนึ่งมาแล้วเด้เฮ็ดยามมื้อแรง
ครับ อืม
ที่เว้าที่ถามว่าที่ไปจังได๋แม่นใดมื้ออื่นสิอยู่บ่สิเวลาไหนจังสิให้มาเอาจังซี่นะ
โอ้สิถามเพิ่นก่อน
เพิ่นสิไปกรุงเทพกรุงไทยทุกวันให้เวลาบอกว่าว่าหันก็ว่าบ่ายโมงเด้อจังมา
อืม โอ
เฮ็ดแต่เช้าก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่น
้
แม่น
บ่อยู่
อืมอืม
หมายความว่ามันสวยนี่เนาะ
อืม ต้องมาถามเพิ่นก่อน
อ่า
ว่าสิให้ตอนใดเวลาเท่าใด
อืม
เอ่อทีมงานเพิ่นน่ะเนาะ
ว่าโยมเขาก็ถามว่านั่นงวดที่มาก็บอกว่าเวลาใดล่ะปู่ปู่บ่รู้จักเวลา จำกัดเวลาบ่ได้
<laughs> เออ
แล้วแต่ปู่ดำเพิ่นนะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ ไปกรุงเทพบ้านนี้โยมบูเขาเจ้าอยู่โทนาก็ไปหาเขา
อืม
ไปบอกเขาถือสองหมื่นห้า ซื้อคู่เดียวนั่น
อืม นอนอยู่หน้าซื่อๆก็ได้
เอ้ยบ้านนี้ก็ ว่าบ้านนี้หมูอยู่อุดรก็ถืออีกวันโทรไปหากันปูปูหนูจะไปถวายปู่ด้วยมือด้วยนะด้วยมือตัวเองเลยมันก็ว่า
อืม
เนี่ย มาก็มาตัวปูมาเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่งสร้างปูดีเฮ็ดลงพัวเนี่ยหรอกที่แต่ต่อเถื่อไปทื่อๆนะ
<laughs> ครับ
แอมก็บ่ได้แอม งูมันสามคิ้วกับพ่อปูนเนาะ
อืม
สามคิ้วแล้วก็เหล็กมันสิแพงน้ำเหล็ก
ครับ
เฮ็ดโครงเหล็กเลย งบไปก็ สามหมื่นนี่ละ
อืม
ต่อขั้วต่อหยังว่าย่ำดังไฟดังหยังก็ยาก
อืม
เป็นการเป็นงานก็เลย มองกุฏินั่นก็มองหันละ
ปู่ชี้ไปด้านโน้นน่ะ
นางไปมันจะเป็นเดินอยู่หันเอาดินเขาไว้เขาบอกให้ทายเบิ่ง
โอ้ทน โอ้ครับผมครับผม
ผู้ข้าเจ้าถือเลขน้ำนั่น
อืมอืม
อยู่ โคราช
ครับผม
นะเขาเบิ่งคลิปดู
อืม
ช่วยถ่ายให้ผมดูด้วยที่จะสร้างกุฏิ
อืมอืม
งบเท่าไหร่ปู่นะ งบแสนหา
อืม
มาเลยปู่จะเอาเท่าไหร่ เราขอสองแสน
ง่า
มันเลยว่า แสนสามพอไหมปู่นั่นแสนสามก็เอาอ่ะ
อ่า เออ
ญาติโยมก็จะมาช่วยกันอยู่ว่าถ้าเราคอยว่านั่นนะผู้เขาเจ้าถือหลายก็จะไปช่วย
เออ เออ
หกแสนเนาะ
เออ
เนาะผู้ถวายรถ
อืม
เออ
ขั้วนี่ก็ญาติโยมก็จะช่วยอีก
เออ ครับผม
ก็จะให้คอยเฮ็ดผู้เดียวพอก็บอก
เออ ได้น้ำกันอยู่เนาะได้น้ำกันทุกคนด้วย
อ๋อ
อืม
ก็สิออกซอยก็เจ้าอยู่ดอกจักหมื่นจักใดอยู่เฮ็ดลงครัวก็เลย
อืม
ก็เที่ยวเงินกลางน้ำแน่
ครับผม
หามาหยังหามาบ่เฮ็ดบ่สร้างเนาะ
อืม เออพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิมีสุขมีลาภนำกันสิซอยกัน คนละไม้คนละมือแล้วปู่เอ้ยอืม
เออ มันออกไปนำบ่ได้ดอก
ครับผม
มันจะเฮ็ดแต่สร้างไว้นั่นล่ะ
อ่า
พอเฮ็ดหยังมันก็ได้อันนั้นน่ะเห็นบอกผู้เพิ่นถวายรถเพิ่นถวายรถเพิ่นได้ขึ้นหมดเหรอ
อ่าเนาะ รถ
หัวละแสนสองแสน
รถ รถขั้นเป็นแห่ล้านเด้อ ได้ขึ้นหมด
ถึงหลายกว่าหมู่เว้ย
อืม
นั่นล่ะพี่ทุนเนาะมันก็ว่าย่านแล้ว ผู้ดำก็บอกว่าซื้อหลายแดง อันผู้ซื้อรถถวายนั่นเอาละหลายนั่งนักแนวนั่น
อืม อืม
หกแสน
แล้วก็โอนมาแล้วแม่ก็โทร
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมสร้าง โรงครัว ครับ
พร้อมกันกับหมู่เขา
กุฏิ
หมู่เพิ่นก็ทัก
ของปู่ห้าเจ็ดแปดได้ครับเด้อแอดมินขึ้นเบอร์บัญชีของปู่ให้ เอาสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ รอติดตามไปนำกัน กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ ทางมหาเฮง พาม่วน ส่งให้นะครับเด้อสวัสดีครับ